อ่าอันนี้อะไรเนี่ยน่าจะเป็นเปล น่าจะเป็นเปล โอเค สภาพถุงค่อนข้างสมบูรณ์ กรีดที่กรีดกรีด อ่า นี่ เปกี่บาทวะเนี่ย น่าจะห้าสิบกว่าบาท เปล เป เนี่ย พอนอนแล้วเนี่ย มันเล็กจังวะ เอ้ยบอกสองเมตรแปดสิบไม่ใช่เหรอ ทำไมสั้นกระจ้อ สั้นจัง พอนอนไหมพออยู่มั้งอืม ไม่สั้นเท่าไหร่โอเคใช้ได้ผ่าน